รถนายช้าจริงเลย
เฮ้ยนายเป็นคนซ่อมให้อะแต่งนายก็เป็นคนแต่ง
รถนายมันไก่กวงไง รถนายมันไก่กวงไง
เฮ้ยด่าคนซ่อมนู่น
เอ้ ยเอ้ย ถ้าเห็นร้านชมพูชมพูกับร้านฉันเลย
ได้ขับต่อนะ
โอเค
ได้
นั่นไงขวามือขวามือ
คนเราหายไป2นะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมื่อวานผมแบบหลับเลยอะหลับลึกมากอะ
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในร้านอะ
อ้าว
ทุกคน
เจ๊ เหลือแค่ไอ้ช่างอะช่างมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเจ๊เห็นช่างบ้างไหมอะ
โอ้ยมันร้อนอากาศมันร้อน
โอ้โหในครัวมันร้อนมาก
ขอน้ำหน่อยคอมันแห้ง
โอ้32ชิ้น นั่นเจ๊ล้มอีกแล้วนะ
เอ้า อะไรเนี่ย
งั้นผมว่างี้ไหมเติมน้ำมันก่อนไหมแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางกันดีกว่า
ยายเนี่ย
นะครับขอหน่อยขอหน่อย
ผมว่าเรา
โอ้โหยางไม่พอ
ทำใจเรื่องไอ้ช่างหน่อยนะช่างมันน่าตายไปแล้วอะถ้าพูดถึงความเป็นจริงอะนะไม่น่ารอดแล้วล่ะถ้ามันหายไปนานขนาดเนี้ย
ไม่นะ
คงต้องหาช่างคนใหม่อะเวลารถเราเจอรถหรืออะไรเงี้ยคงต้องหาช่างใหม่ไอ้ช่างนั้นมันหายไปอะ
เช้าแล้ว
กระสุนร้านเฮียฮงเนี่ย
ไปเดินทางกันด้วยอาจารย์
ไปเดินทางกันดีกว่า
อย่าทิ้งถ้วยสิ
ไปกันนะครับ
โอเคปะไปกันต่อ
ไม่นะลาก่อนนะชาติ
เอาผิดคัน
เจ๊คิดว่าเราจะรอดกันไหม
รอดอยู่แล้วมาถึงขนาดนี้นะ
รอดตายเหรอ
รอด รอด รอดภายในวันนี้แหละเฮ้ย
เจ๊ใจเย็น
เบรกไม่บอกเลยอะ ถึงยัง
จำแน่นะจำได้แน่นะ
เฮ้ยนี่มันสาขาคู่แข่งฉันนี่
มีปัญหาแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
มีปัญหาแล้วล่ะ
ว่าไงอ่ะ
ถนนที่เราต้องไปอยู่บนหัวเราเนี่ย
เอา
เอา
แล้วทางมันขาดมันไม่มีทางไปปกติมันต้องลงใต้นั้นน่ะเห็นไหม เห็นทางข้างล่างนั้นไหมเนี่ย
ไหน
แต่เหมือนทางมันจะขาด
บอกเราเดินเท้าเหรอครับ
ทำไงอ่ะ
เราต้องเดินเท้าไปเหรอ
เราต้องขึ้นข้างบนนี้ให้ได้หรือไปอีกทางหนึ่งคือทางใต้ดิน
ทางใต้ดิน
ใต้ดินเหรอ
ทางใต้ดินไม่น่าใช่ทางเลือกที่ดีนะ เอาไงอ่ะแล้วขึ้นข้างบนนี้ไม่ได้จริงๆหรอไม่มีทางเลยหรอลองอ้อมดูไหม
ปกติต้องไปทางนู้นน่ะนู่นนู่นนู่น
มีอยู่ทางนึงนะ
แต่มันมีคนสร้างบ้านทับ
แล้วเราสามารถอ้อมได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ทำบ้าอะไร
ปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ย
ปีนไหวไหมครับ
อ้อมเหรอ มันไกลมากแล้วก็รถไปไม่ได้อยู่ดี
มันก็มีทางเดียวหรอ
คุณทหารใช้ท่าเมื่อวานดิ
ใต้ดิน
ท่าไหนอะ
ใต้ดินกับเดิน เดินน่าจะยังปลอดภัยกว่าอีกนะใต้ดินไม่มีทางออกเลยนะถ้าลงใต้ดินอ่ะ เอาไงคนส่งของนายมีความคิดยังไงบ้าง
ตรงนั้นมันต้องเนี่ย ถ้าง่ายสุดก็ ขึ้นไปข้างบนให้ขึ้นไปบนตึกนั้น แล้วก็ต่อทางขึ้นไปแล้วก็วิ่งเอา
จะมืดแล้วด้วยอ่ะเอาไงดี ปีนเลยไหมงั้นก็เดินไหมเดินเท้าไหมจ่าคิดว่าไงดีทุกคนเดินไหวไหมอ่ะ
ฉันเดินไหว
หมอมียาหรือยังเนี่ยผมไม่ไหวแล้วเนี่ย ให้ไปเยอะมากแล้วนะ
เหนือคอไปหมดแล้วครับผมไม่ใช้ของตัวเองเลยเหมือนกันอะตอนนี้เท้าผมก็
โอ้โห ฉันวิ่งไม่ได้เนี่ย
โอ้ยติดเชื้อ
โอ้ย
เอ้า
ไม่น่า work แฮะการเดินอ่ะ ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ฉันอยู่ข้างบน
ไม่อยู่ข้างบนแล้วอะครับ
ขึ้นเลยใช่ไหมสรุป
ข้างบนปลอดภัยอยู่นะปลอดภัยกว่าข้างล่างนั้นเยอะ
ขึ้นยังไงอะครับ
ไอ้ คนส่งของมาทางนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยจ่าขึ้นไปแล้วอ่ะ
ขึ้นยังไง
ขึ้นบนต้นไม้อ่ะปีนไหวไหม
นี่ ตามนี้
แล้วเจ๊ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
อ้าว
ฮะ
เจทำลายร้าน
ทำไมเสียง
ขโมยขโมยอาหารร้านคู่แข่งอ่ะ
คู่แข่งอะ
โอ้โหเอาเลยเจ๊ตามสบายผมไม่จับหรอก ช่วงนี้อะไรก็ทำทำไปก่อน
อามะ
โอ้
ไหวไหม
โอเคเยี่ยม
โอเค
เราไปทางไหนต่อ
แล้วไงต่อ
เฮ้ยผมครับผม
ตรง สุดลูกหูลูกตาเลยนะ
หวังว่าจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะจ๋า
อย่างน้อยก็ไม่ต้องลงไปตายด้านล่างที่ใต้ดินเมืองนี้ฉันว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมว่า ก็จริง ตึกพวกนี้อาจจะเป็นทางรอดก็ได้นะ แบบสามารถที่จะแบบต่อทางไปแล้วก็แอบก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
อืม มันไกลแค่ไหนอะ
พยายามเดินนะ วิ่งหนักไม่ได้ น้ำเรามีเยอะไหมอ่ะ
เยอะมากฉันต้มไว้42ขวด
โอเค
อืม
อันนี้คือตึกตำรวจ
แต่นี่มันด้านหลังเข้าไม่ได้แต่ เราควรที่จะรีบไปไหม
เฮ้ย
แต่มันก็จะมืดแล้วด้วย
อยู่ที่ว่าอยากได้กระสุนมากแค่ไหน
โอ้ย
เราควรพักหรือเราไงเดียจ่าพระอาทิตย์จะตกแล้วนะถ้าพักก็พักในนี้ได้สอนออ่ะ
งั้นเราพักกันก่อนก็ได้
อ่า
เราเข้ายังไง
ทำอะไรนะครับเจ๊ เจ๊เอาไปพักไปตาย
คงต้องขุดอ่ะผมมีจอบอยู่นะผมมีจอบอยู่เดี๋ยวนะ ผมไปได้มา
อ่า <coughs> ทุบหน่อยได้ไหมไม่มีแรงเลย
ชั้นดาดฟ้าน่าจะมีของนะถ้าตามกรมตำรวจทุกที่อ่ะ มีไหมจ๊ะนี่ดาดฟ้า
ฉันว่าอยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยอยู่
โอ้ ทุกคนลองไปดูในกล่องชั้นล่างได้ไหมน่าจะมีของผมขุดไว้รูนึงอ่ะเปิดกล่องได้ 5.56 5.56 กระสุน5นัด มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย5นัด
นายจะขุดไว้ก็ได้นะฉันว่าไอ้ลวดหนามเนี่ย
เผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
อืม
จ่าว่าพวกทหารยังรอดอยู่ไหม
เอ๊ะ
หืม
ฉันว่า นี่ฉันว่าฉันได้ยินขึ้นสัญญาณแปลก
หืม จากไหนจ่า
ๆนายลองปรับไปที่ขึ้น16สิ
ปรับแล้วจ่า
อ่าฮะ จากศูนย์แจ้งถึงทหารทุกนายที่ยังปลอดภัยฉันพลเอกโทตีจัตวานาลีปิศวาสขอออกคำสั่งถอนกำลังกลับฐานเอาตัวประชาชนที่ยังปลอดภัยมาด้วยให้มากที่สุด เราจะออกที่นี่ด้วยเฮลิคอปเตอร์ขอย้ำถอนกำลังกลับฐาน เฮ้ยอะไรวะล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย จ่าเขาว่าไงอะเมื่อกี้ ผมได้ยินไม่ค่อยชัดอะ
เมื่อกี้
เฮลิคอปเตอร์อะไรทุกอย่างอะ
เอ้ยเหมือนจะมีติดต่อจากศูนย์มาเขาบอกว่า ให้พาประชาชนกลับไปที่ฐานทัพ แล้วก็ มีแผนที่จะหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ แต่ฉันได้ยินไม่ค่อยชัดเหมือนกัน
หืม
เพราะว่าอยู่ดีๆสายมันก็ตัดอ่ะ
เสียงมันไม่ค่อยชัดอะ น่าจะเป็นทางรอดทางเดียวแล้วจ่า
อืม แล้ว เหมือนเขาจะ ติดต่อกลับไปไม่ได้อะ แต่ฉันได้ยินเสียงปืนด้วย
จ่าลองเรียก ไปหน่อยก็ได้เผื่อผมเผื่อเขาตอบเดี๋ยวผมขุด barrier รอ
ฮัลโหลเรียกศูนย์เรียกศูนย์ มีใครยัง นายติดต่อกลับมาได้บ้างฮัลโหล
ทำอะไรอะ
212 224 236
ขุด ลวดหนามไง
248 250 262
แล้วมาฉันเรียกถึงแม่ 12ก็ไม่น่ามีใครตอบนะ
ขอโต๊ะค่ะ โต๊ะหน่อยมีโต๊ะไหม
เขา เรียก ทหารทุกหน่วยกับฐานแต่ฉัน ไม่รู้สิว่าเมืองนี้ฐานทัพที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนอะ ว่าไงมังกี้เอ็กเพส
ขอมีไฟแช็กไหม
มี
ฉันรู้ทางไปแต่ก็
หยิบเอาในกระเป๋าเลยนะ
ไม่ใช่ทางเดียวกับโรงพยาบาล
หยิบเลยหยิบเลย
อืมฉันว่าเราไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมก่อนดีกว่าเรื่องกลับฐานทัพเนี่ยฉันว่ายังไงเขาก็น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกมั้งทหารทั้งกองร้อยแล้ว
ผมเห็นด้วยจ้ะเราต้องรักษาตัวเองก่อนตอนเนี้ย
ใช่แล้ว
ใช่เพราะตอนนี้ยาก็หมดเกลี้ยงแล้วครับหมดสต็อกเลยอะ
เมื่อกี้มีวิทยุติดต่อมาแต่เสียงมันไม่ค่อยชัดน่ะเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์เราน่าจะหนีรอดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ฐานทัพมันไกลไหมไอคนส่งของ ค่ายทหารก็ได้อะไรก็ได้
ค่ายทหารอยู่ไกลกว่าโรงพยาบาลถึง3 เท่าแต่ไปคนละทางกันน่ะ
3 เท่าเลยเหรอ
ประมาณนะ
งั้นฉันว่าโรงพยาบาลน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
ถ้านายดูทิศนะเดี๋ยวฉันหาทิศแป๊บเนี่ยทางที่เรากำลังมองไปเนี่ยทางเนี้ย ตรงอย่างเดียวเลย ถึงเลย
แต่ไกลกว่าโรงพยาบาล3 เท่าเหรอ
หมายถึง ค่ายทหาร โรงพยาบาลน่ะตรงไปเลี้ยวซ้าย จริงๆก็ไม่ใช่ตรงหรอกอันนี้เผื่อนายไม่เห็นภาพนายเห็นถนนด้านล่างนั่นไหม
เห็น
เราต้องลงไปตรงนั้น
เพื่อไปโรงพยาบาล
เพื่อที่จะไปทางซ้ายแล้วก็ตรงไปโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยกลับมาที่นี่แล้วค่อยขึ้นมาที่นี่อีกรอบแล้วก็ตรงไปทางนู่นเพื่อที่จะไป ค่ายทหาร
โอเค
โอ้ยฟังแล้วปวดหมองว่ะ
ก็เป็นข่าวดีว่ามีค่ายทหารแล้วจ่าได้ผมประมวลผลให้ ก็คือเราไปที่โรงพยาบาลก่อนหลังจากนั้นพอเราได้ยารักษามาเยอะพอสมควรแล้วเราค่อยไปค่ายทหารเพื่อหนี เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ถูกไหมจ่า
อืมโอเคเข้าใจประมาณนั้น
ไม่มี
อีกทีหนึ่งนะหมอถ้าไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอรู้ตำแหน่งของยาใช่ไหมเพราะผมว่าโรงพยาบาลน่าจะมีซอมบี้เหมือนสอนอผมอ่ะ
แน่นอนครับ
โอเค
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นรายการเจออนทัวร์นะคะ ตอนนี้เหมือนจะค้นพบเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วค่ะ ไม่รู้ชีวิตจะรอดไหม ทั้งหมด 5 คน ถ้ารอดออกไปเราจะได้ดังแน่
แล้วใครจะดูอะเจ๊
คนดูเจ๊กลายร่างหมดแล้วอะ
คนดูกลายเป็น
ใช่
ซอมบี้กันหมดแล้ว
เริ่มเช้านะครับผมว่าเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีไหม
นายทุบทิ้งทีได้ไหม
เขาน่าจะสั่งให้เราเงียบอ่ะไอ้แบบเนี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คิวต่อไปนะคะ เชิญค่ะ
ไม่เจ๊รีบเก็บของเราต้องไปแล้วเช้าแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฉันไม่ได้จะอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เราอาจจะต้องหาทางที่
อุ้ย
ฉันไม่อย่างนั้นอย่างนี้นะ
เชื่อมไปอีกทาง
แต่ฉันอยากกินชาบูหมูกระทะ
เฮ้ยอย่าพูดดิเจ๊หิวหิวอยู่ คนใครก็อยากกินแหละจังหวะแบบเนี้ยออกมาออกมาปลอดภัยปลอดภัยเคลียร์เคลียร์ไปไปไป
ไปไหนอ่ะ
จุด45จ้า
โอ้ยเจ๊รีบมาได้แล้ว
อ้าวโรงพยาบาลเป็นไงครับ
ไปไหน
จุด45 จ้า
ฉันบอกว่าให้ไปด้านล่างนั่นฟังกันบ้าง
ต้องลงล่างตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้า
ไม่ใช่ลงแบบนั้นโอ้โหเจ๊
ใครอะใครลงไป
เจ๊นอนเป็นผักไปแล้วอะ
จะลงมาช่วยเจ๊กันยังไงดีอะ
ลงจากสอนอไหมลงจากสอนองั้นนะไป
ผมก็ไม่ควรลงไปอย่างนั้นนะ
นี่ชั้นนี้ชั้นหนึ่งเลยมา
อันนี้อย่าลงไปชั้นล่าง
โอ้ ตรงไหนครับ
เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์มา
ตรงนี้
โอ้ยมันเยอะมากเลย จ้าเยอะเยอะเยอะ
รีบไปช่วยเจ๊กันดีกว่า เอาไอ้ มังกี้เอ็กเพรสลงไปนอนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอ้า
แป๊บนึง
ฉันวิ่งฉันสะดุดนิดหน่อย
หน้าผมชมพู
เป็นการละ เอาไปกิน
เจ๊มาหาผมเร็ว ผมมาช่วยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาเกียร์เซ่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นระเบิดมันโดนกันเอง
ขอโทษครับขอโทษ
โอ้ไร้ประโยชน์
มาตรงนี้แหละซอมบี้ตรงอื่นเยอะ
กูตำรวจกูทหาร
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วมาแล้ว
กูตำร วจจะไม่อยากตาย
ระวังกันหน่อยดิ
ฉันไม่มีแรงอะขาอ่อน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
<coughs> ฉันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยแกติดเชื้อปะเนี่ยเข้าหน้าเต็มๆเลย
ไม่ได้ติดอ้าวฉันไม่ไหวแล้ว
อืมเอาน้อยหนาเพียงครับผมใช้ไม่ให้คล่อง
เอ้ยคุณหมอเนี่ยนะ
เอาละทางนี้
มันเหมือนจะเข้าไปในป่าเลย
ฉัน จำไม่ผิด
ทำไมมัน
ชัวร์แน่นะ
ลุกป่า
ทำไมมันดูตันๆน่ะ
เอาหน้าเชื่อมั่นเถอะไปเถอะมันอาจจะเป็น ทางดินถล่มก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกแบบนี้เชื่อฉันเถอะ
เตรียมตัวแบะสมองไม่ได้เลยจ้ะ
โอ้โถ
เดี๋ยวฉันรับมีดรอ
เจ็บขาเจ็บขา ปวดขา
โอ้ย
อะไรเจ๊ก็ไม่เจ็บหรอกเจ๊โดดลงไปทำไมก็ไม่รู้
ไหวไหมเนี่ยเจ๊ เออ
ก็ฉันเห็นหมูกระทะมันอยู่ข้างล่าง
ไม่ต้องรีบ ไม่มีหมูกระทะ
เออมีวัวสองตัวด้านหน้าเนี่ย
ข้างล่างมีเลี้ยงวัวนะครับ
และนี่ก็คือการแข่งขันค่ะแข่งขันวิ่งนะคะ ใครจะเป็นคนที่รอดที่สุด ช้าที่สุด คนนั้นเป็นผู้แพ้ค่ะ นี่ค่ะ
เออ
ขอเลือดออกด้วยค่ะ ขนส่งมังกี้นะคะเลือดออกค่ะ ส่วนคุณตำรวจวิ่งตาตั้งเลยค่ะ สงสัยจะนำเป็นอันดับแรก โอ้โหม้วนไปหนึ่งที
เจ๊มีความสุขแล้วเนี่ย
ว่าเท่เหรอ ฉันกำลังถ่ายเก็บไว้อ่ะออกไปจะได้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง
ใครมันจะมารอฟังเจ๊ตายกันหมดแล้ว
ลูกๆหลานๆลูกๆเอ้า
ผมไม่ได้ช็อต feel นะ ผมแค่พูดความจริง
ว้าว ซากุระถ่ายรูปไปดีกว่า
โอ้โห อารมณ์เจ๊ดีทุกเวลาจริงๆนะเนี่ย
ซากุระ
เจ๊
โอ้ย
ซอมบี้ซอมบี้
เจ๊โดดลงไปทำไม
ไหน
โอ้โหขยันโดดมาก เกาะสิเกาะก่อนเจ๊เกาะก่อน เจ๊ เอากระทะออกก่อนนะแล้วเจ๊ค่อยเกาะ แล้วก็โดดถูกต้อง โอ้ย
แล้วเหลือจะเชื่อกับเจ๊จริงเลย
เฮ้ยบ่นอะไรคุณทหารคุณทหาร
ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงยัง
แต่คุณไม่มีอาหารนะแต่คุณไม่รอดหรอกนะบอกให้
อ่า ก็ไม่ได้ใกล้มากก็ใกล้แล้ว
โอเค
น้องเจ๊ยังไม่ได้กินสักคำเลยตอนนี้
แล้วทำไมไม่กินเรา
ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รอดเลย
<laughs> อดตายดีกว่าเหรอจ่า
<laughs>
มังกี้มังกี้
เอาละ หลัง <coughs> จากนี้อาจจะอันตรายนิดหน่อยนะเราต้องเข้าไปในเมืองนี้แล้ว
แล้วยาที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะเยอะจะแค่ไหนกัน
นั่นน่ะสิ
ถามหมอเลย
ก็
อุ้ยเข้าไปยังไงเนี่ยฉันกลัวตกอ่ะ
เยอะกว่า ที่ค้ามาทั้งหมดนะครับ
พุ่งไปเจ๊
ค่อยๆเจ๊
เอ้ย
พุ่งไป
ฉันกลัวตกไม่เอา
เจ๊เกาะขอบเกาะขอบ
ไม่เอา
เนี่ยเข้าขอบเลยเจ๊ โอ้ยกลัวไปได้ที่พุ่งลงไปข้างล่างยังทำได้เลยแค่นี้ทำไม่ได้
ทางนี้ทางนี้
อ้า
อะไรอีกอะ
กับดัก
โอ้ยปุ๊บปิ๊บ
โอ้
โดนกับดัก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีเสือ
อะไรจ้า
เฮ้ย
เสือโคร่งตัวเป็น
เสือ
อันนั้นปุ๊บปิ๊บอันนั้นปุ๊บปิ๊บอย่าทำปุ๊บปิ๊บ
โอ้ my gosh
ต้องฆ่านะต้องฆ่านะ
ๆตาแดงอ่ะ
ยิงยิง ยิงเท่านั้นยิงเท่านั้น
ไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนปีนขึ้นไปก่อนเร็ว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 
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
มาแล้วเสือเสือกระโดดใส่ระวัง
นี่ผมว่า ระวังกระจกห้องนี้ไอ้นี่ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันกัดฉันอะ
จะกลายเสือไหมครับเนี่ย
ดีมาก เฮ้ยโดดยากจังเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
โรงพยาบาลถึงแล้ว
เพื่อนร่วมงานนายกลายเป็นอะไรไปแล้ว
เมื่อยแล้วจิมมี่
ระวังนะระวังโดนอย่าไปอยู่ใกล้หมอ
อ้า
โอ้ย
ช่วยมาด้วย
สวยแล้ว
เราจะล้มกันหมด
อ๋อ ใครทำบ้า
เราจะตายกันหมดเราจะตายกันหมด
อ๋อ
ใครปิดทางอ่ะ
อ้า ชิปแล้ว แล้วปิดทางเพื่อที่เราจะได้ไม่โดนข้างหลัง มีใครรอดบ้าง มีใครรอดไหมเนี่ย
ฉันไม่รอด
ชิปแล้ว ไม่คิดว่าการปิดทางจะทำให้ลำบาก
คนมาช่วยอ่ะ
ล้มหมดเลยเหรอ
ล้ม
ไม่น่ารอดแล้วล่ะเราอะ
แย่ของแท้เลยแย่ของแท้ เราจะตายกันแล้วใช่ไหม
ให้ตายดิเราโดนขังก็โดนระเบิดพร้อมกันหมดเลย
จ้า
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมว่าเราไม่น่ารอดแล้วล่ะจ้า ขอให้จ่าโชคดีนะไม่น่ารอดแล้ว
ฉัน น่าจะกลายแบบไอ้นี่อะเนี่ย
ผมก็เกมผมก็กำลังจะกลายร่างเหมือนจ่าแหละ หมอเป็นไงบ้างเจ๊เป็นไงบ้าง
ผมโดนลุมตอม
มาสิมาทางนี้
ไปไม่ได้
มันได้เวลาแล้วล่ะพวกเราคงต้องจากกันตรงนี้แล้ว เฮ้ย เจ๊
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถเสียงปืน
ใช่
แล้วมาช่วย
เฮ้ย
หรอ
แล้ว
จะแพ็กลุกได้ไงอ่ะ
จ้า
ทางนี้ จ่าลุกมาได้ไงอ่ะ
ฉันฮึบขึ้นมาครั้งหนึ่ง
จ่า
อะไรนะ
ทำได้ยังไง
อึบ ขึ้นมาครั้งหนึ่ง
จ่าช่วยเลยผมดูให้
เอาเท่า โอ้ย
ช่วยด้วย
ผมพร้อมตายแล้วนะจ่าเมื่อกี้
แล้วนึงฉันต้องกินก่อนฉันต้องการพลังงานก่อนฉันก็คิดว่าฉันจะตายแล้วเหมือนกัน
ช่วยเราก่อน
จ่าฮึบยังไงสอนผมบ้างนะรอบหน้า
อยู่ดีๆมันก็มีเสียงกลองดังขึ้นมาในใจแล้วฉันก็ลุกขึ้นมา
โอ้โห
เสียงกลองในใจ
เทพ เมื่อกี้ผมยอมทิ้งทุกอย่างอะนะผมก็คือจะพร้อมไปแล้วอะ
โอ้ยเมาเมา
แล้วผมยิงยังไงอะ
กันก่อน
โอ้ยเมาเมาเออ
ผมขาดน้ำมากตอนนี้เจ๊มีน้ำไหม
ได้กินวอจ้า
เอาโค้ก
เอาวอจ้าไปก่อน
เอาน้ำพอจ้ะ
โยนให้แล้ว
ตอนนี้มันลำบากมากถ้ากินวอดก้าเข้าไปอะ โอ้ยตายแน่จะถึงโรงพยาบาลไหมเนี่ย น้ำไม่มีสักขวดเลย
มีสักสองอันไหมครับ
ไม่มีแล้วมีเท่านั้นแหละ
เป็นหมอเนี่ยมาถามยาจะบ้าเลย
ฉันมียา เอายาไปเลยฉันต้องการยาด่วน
โอ้ยเป็นหมอรักษายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งกรมหมอเดี๋ยวก่อน
โอ้ยลำบากมาก
เอาละหลังจากนี้ก็อย่าปิดทางอีกละ
ใครมันจะไปรู้อ่ะ
ให้ตายมันรุนแรงมากเลย
ผมทำได้สองอันครับ
นายรู้ไหมว่าหน้าฉันเกือบแหกอ่ะฉันวิ่งไปเต็มแรงแล้วสไลด์
ๆฉันขอ
ขอยาหน่อย
ติด ก้อนที่นายวางไว้
แล้วถ้าเกิดซอมบี้มาข้างหลังอีกอ่ะ
โอ้ยตายอ่ะที่ฉันวิ่งไปฉันเห็นระเบิดเต็มไปหมด
ยาในโรงพยาบาลไม่มีเลยเหรอ
โอ้ไม่มีแรงเลย
เนี่ยเดี๋ยวฉันเคลียร์โรงพยาบาลให้
เราก็แค่ทำตามหน้าที่ปะวะ อุดก็อุดเพื่อกันไม่ให้ซอมบี้มาข้างหลังปะวะ
นี่ ทางดีๆ เพื่อหนี
โรงพยาบาลมีพรมเยอะไหมคะ
มียาครับอุ้ยนี่ไง
เฮ้ยฉันเจอแอปเปิลทองเจอยาเจออะไรด้วย
มาครับมา
เออ
ของเยอะไหมหมอ
มีครับในกล่องครับหยิบใช้ได้เลย
มีน้ำเกลือด้วยอ่ะ
โอ้
เยอะนะดูดเอา
บอกเลยว่าถุงเลือดนี่มันของดี
จะบ้า ดูไป เกือบตายไปตายเหอะ
โอ้ย เกือบตายอะดิ
หมอเก็บถุงเลือดไปด้วยนะใครใช้ได้
ออฟฟิศอยู่ข้างบนอ่ะ
หมออยู่ไหน
ออฟฟิศผมอยู่ข้างบนนะครับ
เผื่อหมอใช้เอ้าหมอไปไหนแล้วเนี่ย
ชั้นสองครับชั้นสอง นี่ไงคนนี้แหละ เดี๋ยวนะ
หมอต้องใช้ไหม
ว่าเสียงดูไม่น่าปลอดภัยอะไร
อ่ะ
พอดีว่ามันไฟฟ้ามันไม่ทำงานนะมันเปิดไม่ได้อะ
เนี่ยหมอผมจัดการให้มาหมอเก็บของมาก่อน
เอาเรื่องเอา
ไอ้เสียงเฮ้อเฮ้อนะฉันพอเข้าใจนะไอ้เสียงโฮกปี๊บนี่มันตัวอะไรด้านล่าง
นี่
ไม่รู้ว่าจ่าผมไม่เคย
หงปีหงปี
นี่ไง
เห็นเหมือนกัน
ของคุณหมอ
อุ้ยมีชุดพยาบาลด้วยค่ะ
อันนั้นของหมอครับอันนั้นของหมอ เยี่ยมครับเยี่ยมเลย
หมอแถวนี้เลี้ยงเสือด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันชื่อว่า ปกติมันไม่ดุร้ายอะไรครับ
ไอ้เสือนี่แหละ ตอนที่ฉันล้มอ่ะมันตีฉันกระเด็นไปนู่นอ่ะ
มันคนละตัวกันครับไอ้ตัวนี้อยู่ในกรงอ่ะ
อ๋อ
สอนทำน้ำเปล่าต้มหน่อย
เอาไว้กัน
น้ำเปล่าต้องใช้แบบว่าไฟที่แรงกว่านั้น
คุณทำอะไรปุ๊บปิ๊บอ่ะ
เฮ้ยแกเกือบโดนปุ๊บปิ๊บกัดตายแล้วไม่ดูเลย เป็นห่วงมันอยู่นั่นแหละเป็นห่วงตัวเองก่อนไหม
ปุ๊บปิ๊บ
เอาไงเลยจ้า ยารักษาพยาบาลแค่นี้พอเหรอ
แต่มันหมดโรงพยาบาลแล้วนะ ที่เรามีกันเนี่ย
ข่าวดี มี2 โรงพยาบาลนะ
ว่า
อยู่ไหนอ่ะพาไปเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้สิ
ตอนนี้อะนะ ในบ้านหรือเปล่า
มันไกลกันไหมล่ะ
ขุดให้หน่อยอยากเข้าห้องนี้อ่ะ
เจ๊สามารถเข้าห้องได้จากห้องนี้นะเนี่ย ต้องให้จ่าสอนแล้วล่ะไอ้วิธีฮึบแบบนั้นมันทำยังไง จ่าต้องสอนมันบ้างนะ
ขอเครื่องมือโต๊ะเครื่องมือมีไหม
ฉันยังไม่รู้เลย แต่แบบนายเคยไหมล่ะ ถึงจุดที่ต้องฮึดอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงกลองดังขึ้นมาในใจอ่ะ
ยังเลยจ่าผมไม่เคยไปรบน่ะ
ฮะ
ตึงปะตึงตึงปะดึงตึงตึงอย่างนี้ปะคะ
ส่วนใหญ่ก็เจอแค่เรื่องจราจรจับคนเขียนใบสั่ง
จังหวะสามชาหรือเปล่าคะ
มีแค่นั้นน่ะ
โอ้
ปรงปรงปงปงปงสิงปงนี้ปะคะ
ถ้ากลองดังอย่างนั้นฉันนอนตายข้างถนนดีกว่า
แล้วมาดังยังไงอะคะ
นี่ครับใช้กระดูกไหมครับ
กองศึกอ่ะตึงตึงตึงสักอย่าง
ตึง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 
ตัวโตตึง
ใช่ไหมคะ
ใช้กระดูกไหมครับ
ไอ้เจ๊เจ๊สลัดโลไปกินไหมเจ๊
งั้นว่าถ้าวันนี้เราพักแล้วพรุ่งนี้ก่อนออกเดินทาง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ
ใครจะมากดให้เจ๊ตอนนี้ไม่มีใครดูอยู่แล้ว
ว่าไงนะดาบตำรวจตีจัตวา
ถ้าเราพักคืนนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เราค่อย ออกเดินทางเราค่อยไปค้นก็โอเคนะค้นแล้วค่อยออกเดินทางเพราะว่ามัน work กว่า วันนี้น่าจะเหนื่อยพอแล้วอะ ล้มเมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าจะรอดด้วยซ้ำ